สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็พาชม เบิ่งพืชไร่นาสวนผสมเนาะค่ะ อันนี้เป็นการปลูกหน่อไม้ซัมซุงเนาะค่ะ หน่อไม้ประเภทนี้จะกินอยู่ตลอดปีเลยค่ะนี่ ถ้าตกแต่งตัดกิ่งออกนี่ เพิ่นก็สิป่งขึ้นจังซี่ล่ะค่ะ ป่งขึ้นจังซี่ นี่ค่ะนี่ สามารถเก็บกินได้ตลอดปีนี่ค่ะ ถ้าตัดออกมันจะแตกหน่อแตกจังจังสิขึ้นค่ะ ตามลำต้นมัน แล้วก็เฮาหดน้ำนี่หน่อนี่ก็จะออกตลอดปีค่ะ เก็บขายได้ตลอดเลยค่ะ อันนี้เนาะค่ะ ที่คือตกแต่งกิ่งเหรอ เธอก็จะแตกขึ้นตามอันนี้ หน่อนี่จะเกิดขึ้นตลอดปีเลยค่ะนี่ ถ้าตรง หน้าแล้งเราก็ต้องรดน้ำ นี่เห็นบ่ค่ะ หน่อก็ประมาณซ้ำพ่อแกงเนาะค่ะนี่หน่อ หน่อซ้ำพ่อแกง อันนี้ก็ปลูกอยู่ประมาณ สามสิบสี่สิบกอเนาะค่ะเนาะ เก็บขายมือหนึ่งก็ประมาณร้อยสองร้อยบาทค่ะ แต่ว่าคันเฮาไปแปรรูปคือแกงขายนี่ ก็สิได้ประมาณมื้อละห้าหกร้อยเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณแค่นี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ